สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายชลคนโก้เด้อ วันนี้วันที่ 25 เดือน 11 เด้อพ่อแม่พี่น้อง ประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วตอนนี้ มาแกะข้าวโพดครับพ่อแม่พี่น้อง แกะตากไว้มันแห้งความชื้นจะได้ไม่หลาย แกกับแม่สองคน3 ไร่ฮักสองผัวเมีย3 ไร่แล้วว่าเนาะแม่เนาะ ประมาณ3 ไร่ ถ้ายังแกะ ตากแห้งไว้ความชื้นมันก็จะไม่สูงนะก็ตากแดดไว้ ฝนมันดีโพดปีนี้ ข้าวโพดเลยมันเนี่ยยังเกี่ยวไม่ได้ของผมยังเกี่ยวไม่ได้เลย นานอยู่
พวกมึงเกี่ยวอะไรแป้งมันแหละ
แป้งบนเนี่ย
แป้งหลอกหวาน
เดี๋ยวรอลุงบัวแหละ
ทำไมจะเกี่ยวไม่ได้ถ้าที่ไม่เกี่ยวได้ก็แป้งต่ำหนึ่งเลย
ทางตามติดบ่อลุงทอง
น้ำไอ้ปลากระผุนมันหลักไหลยัง
เคยดอก
ของแม่น่ะปลาของแม่น่ะทางบ่อ
ไหลคือเก่าเนี่ย ไปดูว่าพูดเล่น ว่าจะชวนแกฮัก3 ไร่
อันนี้เลาะบ่อนะ ฮักของแม่ฮักของมึงดีกว่า ฮักของมึงก่อนเนี่ย
โอ้ยมัน ทำทางเขายากเลยเนี่ย
ทางเขาอยากไอ้ ทางบนก็วิ่งได้เจนทำไมจะวิ่งไม่ได้
ตรงกลางแล้ววิ่งได้อยู่ตรงกลาง
วิ่งได้อยู่อีตรงโมนั่น
ผมเดินดู ขึ้นมาหม้อครึ่งสวนว่ะ ตอนนี้น้ำยังไหลทางอยู่ครับรถเกี่ยวของเขาไม่ได้ว่าจะปรึกษากับแม่อยู่ ว่าจะหักมือนี่แหละจ้างใครหรอก ไปวิ่งงานอาทิตย์ละเที่ยวก็กลับมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปวิ่งงานอยู่ชลบุรีแล้วครับ ตีรถเข้าไปแล้ว
โทรหาเขายัง
เอาแล้ว เนาะปักคอรอแคแลอยู่
ก็ขนมใหญ่ดี
รีบไปขายให้แม่อยู่ จักจะไปขายอยู่ไหนแล้วแต่แกเนาะ น้ำค้างก็แรงแรงวางน้ำเขียวอีพ่ออีแม่ โอ้น้ำค้างก็แรง โอเคเด้อพ่อพี่น้อง สวัสดีครับที่รับชม